สวัสดีครับ วันนี้วันพุธนะครับ กลางสัปดาห์ ยี่สิบห้า เมษายน ร้อนเหลือเกินนะฮะ ปลายเดือนเมษายนแล้วเขาว่ากันว่าอีก สองสาม วันจะร้อนที่สุดในรอบปีนี้ แค่นี้ก็ร้อนที่สุดอยู่แล้วนะฮะ ถ้าเกิดจะร้อนไปมากกว่านี้อีกก็คงไม่ไหวแล้วแล้วนะฮะ สำหรับทองคำช่วงนี้ก็ไม่ร้อนแรงเลยนะครับ ยังอยู่ในช่วงของการปรับฐานนะ เมื่อวานนี้แกว่งตัวขึ้นลงอยู่ในกรอบค่อนข้างแคบนะฮะ มีแรงซื้อเก็งกำไรกลับเข้ามาบ้างก็ขึ้นไป ใกล้ๆแนวต้านที่นำเรียนเมื่อวานนี้ว่าถ้ามีฝั่งซื้ออยู่ตั้งแต่ปรับฐานลงไปในช่วงต้นสัปดาห์เนี่ยขึ้นไปสัก หนึ่งหกห้าศูนย์ ใกล้ๆนะครับ ก็ปิดสถานะลดความเสี่ยงลงสักหน่อยเมื่อวานนี้ก็ไล่ราคากลับขึ้นไปใกล้ๆบริเวณนั้นนะครับสำหรับท่านที่ Trade ตัวสัญญาซื้อขายล่วงหน้าก็จะเห็นว่าราคาขึ้นไปในช่วงสัก สามทุ่มสี่ทุ่มแต่แล้วก็ไม่ผ่านแล้วราคาก็ปรับฐานกลับลงมานะครับปิดตลาดสำหรับราคาทองคำเมื่อวานนี้ หนึ่งหกสี่หนึ่ง นะครับบวกขึ้นมาห้าเหรียญส่วนโลหะเงินนี่ก็แทบจะไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะครับปิดตลาดสามสิบเหรียญก็อีกแปดสิบเซนต์ประเด็นที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เนี่ย ต้องเรียกว่าเป็นประเด็นที่ ไม่ได้มีอะไรใหม่เรื่องของการประมูลพันธบัตรรัฐบาลของประเทศสมาชิกในกลุ่มยุโรปก็สามารถได้รับความสนใจจากตลาดนะครับเมื่อวานนี้ก็มีของ เนเธอร์แลนด์นะครับก็สามารถขายพันธบัตรได้ตามที่เขาต้องการแล้วก็ยังได้รับความสนใจจากนักลงทุนเพราะว่าเรตติ้งของเขาเนี่ยก็ยังอยู่ที่ Triple A อยู่ก็ยังได้รับความสนใจจากนักลงทุนอยู่ตัวนี้เนี่ยก็เป็นประเด็นหนึ่งที่ทำให้ เงินยูโร แข็งค่าขึ้นเทียบกับเงินดอลลาร์เงินดอลลาร์ก็อ่อนค่าเมื่อดอลลาร์อ่อนค่าก็เป็นประเด็นบวกสำหรับราคาทองคำที่ทำให้ฟื้นตัวกลับขึ้นไปได้อีกส่วนหนึ่งก็คงเป็นเรื่องของการรายงานตัวเลขต่างๆของสหรัฐนะครับช่วงนี้เนี่ยก็มีการรายงานตัวเลขเศรษฐกิจแล้วก็เรื่องของการประกาศผลประกอบการไตรมาสแรกของบริษัทจดทะเบียนในสหรัฐเมื่อวานนี้เนี่ยผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนของสหรัฐเนี่ยบริษัทขนาดใหญ่ต่างๆเนี่ยก็ผลประกอบการก็ยังดีนะครับก็ออกมาดีขึ้นก็เลยทำให้ตลาดหุ้นฟื้นตลาดน้ำมันฟื้นตลาด ตลาดทองคำก็เลยฟื้นตามขึ้นไปด้วยนะครับส่วนรายงานตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐเมื่อคืนนี้เนี่ยก็ มียอดขายบ้านใหม่เดือนมีนาคมลดลง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ ลดลงแรงทีเดียวเพียงแต่ว่าก็ยังเป็นระดับที่ ลดลงเนี่ยยังเป็นระดับที่น้อยกว่าที่นักเศรษฐศาสตร์เขาประเมินเอาไว้ลดลงนะครับแต่ว่าลดเรียกว่าไงฮะเรียกว่าแย่น้อยกว่าที่คาดเป็นลักษณะนั้นดีกว่านะครับส่วนราคาบ้านในเดือนกุมภาพันธ์ปรากฏว่าก็เพิ่มขึ้นนะครับประมาณ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ก็ออกมาค่อนข้างดีกว่าที่ตลาดประเมินเอาไว้ก็เป็นประเด็นที่ทำให้มีแรงซื้อกลับเข้าไปเก็งกำไรในสินทรัพย์เสี่ยงทั้ง หุ้นทั้งน้ำมันแล้วก็ทองคำก็ตามเขาขึ้นไปด้วยนะครับเพราะราคาปรับฐานกลับลงมาแต่ว่าเมื่อวานนี้เนี่ย ตลาดโดยรวมเนี่ยแกว่งตัวขึ้นลงในกรอบค่อนข้างแคบเพราะว่ามีประเด็นหลักประเด็นใหญ่ที่ตลาดรอติดตามกันอยู่ก็คือเรื่องของการประชุมของธนาคารกลางของสหรัฐนะครับจริงๆเขาเริ่มประชุมกันเริ่มคุยกันตั้งแต่เมื่อวานนี้ไปแล้วแต่ว่าเขาจะประชุมกันสองวันก็คือเมื่อวานแล้วก็วันนี้นะฮะวันนี้ก็จะได้รับข้อสรุปแต่ก็คงจะ ทราบผลประมาณสักห้าทุ่มเที่ยงคืนไปแล้วนะครับแล้วบางทีก็อาจจะ ยาวไปกว่าจะมีการแถลงก็คงว่าสักตีหนึ่งตีสองตลาดอนุพันธ์ของบ้านเราก็ปิดทำการไปแล้วตลาดทองแท่งก็ปิดทำการไปแล้วเหมือนกันเพราะงั้นแล้วเนี่ยก็คงต้อง เรียนว่าท่านที่จะเก็งกำไรระยะสั้นสำหรับประเด็นนี้เนี่ยก็ต้องถามตัวเองก่อนว่ารับความเสี่ยงได้ไหมคำว่ารับความเสี่ยงได้ไหมเนี่ยก็หมายความว่าถ้าเป็นในกรณีของ Futures นะครับทองคำแท่งนี่ไม่ค่อยน่าห่วงเท่าไหร่ถ้าเป็นตัวของ Futures เนี่ยก็หมายความว่าท่านมีเงินที่จะ นำไปวาง margin เพิ่มไหมถ้าหากว่าท่านเข้าไปมีสถานะแล้วมันผิดทางเพราะว่าเรื่องของ Gold Future เนี่ยมันมีเรื่องของ margin ที่ต้องวางต้องรักษาสถานะภาพต้องรักษาสถานะรักษาสถานภาพเอาไว้ให้ได้นะถ้าหากว่าราคาปรับตัวขึ้นลงสวนทางกับที่ท่าน มีสถานะเนี่ยก็จะต้องมีผลกับเรื่องเงิน margin ก็ต้องไปหัก margin ก็ต้องนำเงินมาวางเพิ่มถ้าหากว่าต่ำกว่าระดับที่ตลาดกำหนดนะฮะเพราะงั้นแล้วเนี่ยวันนี้เนี่ยถ้าหากว่าท่านคิดว่าท่านไม่อยากรับความเสี่ยงจากประเด็นนี้เนี่ยถ้าคิดว่ามันจะเสี่ยงเกินไปนอนหลับสบายดีกว่าเมื่อวานนี้เรียนไว้ว่าถ้าเกิดมีฝั่งซื้อขึ้นไปใกล้ๆหนึ่งหกห้าศูนย์ปิดสถานะออกไปก่อนแล้วก็รอดูความชัดเจนก่อนก็ได้นะฮะเพราะว่าการเก็งกำไรเนี่ยมันจะมีประเด็นข่าวเป็นระยะระยะอยู่แล้วนะฮะถ้าท่านคิดว่าไม่อยากเสี่ยงในตอนนี้เนี่ยก็ทำพอร์ตว่างๆไว้ถ้ายังติดสถานะอยู่ก็ spread ไปถ้าหากว่าเมื่อวานนี้ขึ้นไปแล้วปิดฝั่งซื้อไปแล้วก็รอดูสถานการณ์ก่อนก็ได้คืนวันนี้เนี่ย การประชุมของธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยก็จะมีการพูดคุยกันเรื่องของอัตราดอกเบี้ยของ FED นะครับซึ่งก็ชัดเจนนะฮะว่าดอกเบี้ยของ FED เนี่ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แน่ๆอยู่แล้วคงไม่ขยับไปจากตรงนี้ขึ้นคงยากลงนี่ไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าใกล้ๆศูนย์แล้วตอนนี้ คิดว่าอีกสองปีสามปีดอกเบี้ยก็จะยังอยู่ตรงนี้เพราะว่า FED เนี่ยเขาแถลงเอาไว้ในการประชุมครั้งสองครั้งที่แล้วเนี่ยว่าเขาให้คำมั่นนะครับว่าดอกเบี้ยเนี่ยจะยังไม่รีบปรับตัวขึ้นก็จะยังคงที่อยู่ที่ตรงนี้ต่อไปส่วนเรื่องของ การดำเนินนโยบายอื่นๆตรงนี้แหละฮะคือสิ่งที่ตลาดรอติดตามเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย FED เนี่ยเขาพูดมาเสมอว่าเศรษฐกิจยังไม่ดีต้องมีการออกมาตรการเพิ่มเติมเขาพูดอย่างนี้มาตลอดจนมาสักครั้งสองครั้งที่ผ่านมาตั้งแต่กุมภาที่ผ่านมานี่แหละฮะFED เขาเริ่มส่งสัญญาณว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยก็เริ่มฟื้นตัวขึ้นดูดีขึ้นนะครับแล้วก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องของความกังวลเกี่ยวกับเศรษฐกิจที่มันชะลอตัวแล้วก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องของการมีมาตรการอื่นๆใดเพิ่มเติมเลยตรงนี้เนี่ยก็เป็นประเด็นที่ทำให้ราคาทองปรับฐานลงมาตั้งแต่กุมภาที่ผ่านมาเนี่ยก็ปรับตัวลงมาแรงทีเดียวนะครับลงมา ร้อยสองร้อย เหรียญเข้าไปแล้วก็เป็นประเด็นที่เราทราบกันดีอยู่เพราะงั้นที่ผ่านมาเนี่ยตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐออกมาดีขึ้นต่อเนื่องเพิ่มขึ้นในอัตราเร่งด้วยซ้ำไปโดยเฉพาะในตลาดแรงงานก็เลยทำให้ FED เขาสบายอกสบายใจเพียงแต่ว่าช่วงเดือนที่ผ่านมานี่แหละฮะเริ่มเห็นแล้วว่าตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยมันยังดีขึ้นอยู่จริงเพียงแต่ว่ามันเริ่มเพิ่มขึ้นในอัตราที่ชะลอตัวลงตลาดก็เลยเริ่มมองว่ามีความเป็นไปได้ไหมที่ FED จะออกมาตรการอื่นๆเพิ่มเติม FED จะมีการส่งสัญญาณในการประชุมครั้งนี้หรือเปล่าตรงนี้แหละฮะคือสิ่งที่ตลาดรอประเมินกันซึ่ง ถ้าดูจากท่าทีของ FED นะครับ อย่างที่ผมเคยเรียนมาเสมอว่ามาตรการทางการเงินเนี่ยมันต้องใช้ระยะเวลากว่าจะเห็นผลเนี่ยก็หลายปีทีเดียวตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ FED เขากำลังรอดูแล้วว่าผลของการดำเนินนโยบายในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยจะส่งผลยังไงบ้างเพราะนั้นแล้วเขาคงไม่รีบเร่งที่จะมีการออกมาตรการอื่นใดเพิ่มเติมเพราะจริงๆเนี่ยในความเป็นจริงแล้วนะฮะถ้าหากว่ามีการผ่อนคลายนโยบายทางการเงินเพิ่มขึ้นมาเนี่ยในทฤษฎีทฤษฎีทางการเงินเขาบอกอยู่แล้วนะว่าการเพิ่มปริมาณเงินเข้าสู่ระบบเนี่ยมันจะเป็นอัตราเร่งที่เกิดภาวะเงินเฟ้อในอนาคตแต่ถ้าหากว่าเกิดภาวะเงินเฟ้อขึ้นมาเนี่ยมันก็จะจะส่งผลเสียต่อภาวะเศรษฐกิจเพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเงินเฟ้อของสหรัฐยังต่ำแล้วก็ ยังไม่ได้อยู่ระดับที่น่ากังวลแต่ในอนาคตนี่แหละฮะถ้าหากว่ามีการประกาศเพิ่มนโยบายผ่อนคลายนโยบายทางการเงินเพิ่มเติมไปเรื่อยๆโดยที่ไม่ดูให้เหมาะให้สมกับภาวะเศรษฐกิจเนี่ยก็จะเป็นตัวที่เร่งให้เงินเฟ้อในอนาคตสูงขึ้นแล้วก็จะเป็นปัญหาที่ต้องกลับมาแก้กันต่อเพราะงั้นตอนนี้เนี่ยผมคิดว่า FED คงรอประเมินสถานการณ์มากกว่านะฮะแล้วถ้าเกิดว่า ดูจากแรงกดดันจากสมาชิกของ FED เองเนี่ยซุ้มเสียงภายในกลุ่มของ FED เองเนี่ยเขาก็เริ่มมองว่าไม่ค่อยเห็นด้วยแล้วกับการที่จะมีการผ่อนคลายนโยบายทางการเงินเพิ่มเติมประเทศคู่ค้าใหญ่ๆของสหรัฐเนี่ยเขาก็กดดันเหมือนกันว่าใช้นโยบายลักษณะนี้เนี่ยเป็นการทำให้ดอลลาร์อ่อนค่าเป็นการเอาเปรียบคู่แข่งพรรคการเมืองฝ่ายค้านทางฝั่งของรีพับลิกันเนี่ยเขาก็ขู่มาตลอดว่าถ้าเขาได้เป็นรัฐบาลเมื่อไหร่ได้เป็นประธานาธิบดีในการเลือกตั้งปลายปีเนี่ยเขาไม่เอาเบอร์นันเก้ไว้เขาเชือดทิ้งเขาปลดทิ้งแน่ๆนะครับตรงนี้ก็ เป็นสิ่งที่ตลาดประเมินเอาไว้ว่าอาจจะไม่มีการผ่อนคลายนโยบายทางการเงินเพิ่มเติมแต่ประเด็นหลังในประเด็นทางการเมืองผมคิดว่าคงไม่ไม่ทำให้เบอร์นันเก้เขาปรับเปลี่ยนท่าทีอยู่แล้วนะเพราะเขาเป็นนักวิชาการเป็นนักการเงินอยู่แล้วเขาคิดว่าไอ้พวกประเด็นทางการเมืองคงไม่ได้มีผลอะไรกับเขามากเพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยดูจากสถานการณ์แล้วเนี่ยคิดว่า คงยังจะไม่มีการออกมาตรการเพิ่มเติมในช่วงนี้นะครับเขาคงจะรอประเมินสถานการณ์ซะมากกว่าเพราะงั้นคำแถลงที่จะออกมาในช่วงค่ำวันนี้เนี่ยคิดว่านะฮะคงไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นประเด็นบวกสำหรับราคาทองคำแต่อาจจะมีการพูดถึงเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจที่มันเริ่มชะลอตัวลงแล้วก็อาจจะทำให้ตลาดตีความได้ว่า FED เนี่ยยังไม่ปิดประตูที่จะมีการผ่อนคลายนโยบายทางการเงินเพิ่มเติมเป็นลักษณะนั้นเพราะนั้นแล้วเนี่ยถ้าออกมาในโทนนี้เนี่ยผมคิดว่าทองคำคงจะปรับตัวลงไม่มากไม่แรงนะครับแต่ถ้าหากว่า พลิกเลยออกมาว่ามองเศรษฐกิจยังดีอยู่แล้วก็ไม่พูดถึงเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจไม่พูดถึงอะไรเลยเป็นลักษณะเดิมเนี่ยตรงนี้เนี่ยราคาทองคำก็อาจจะปรับฐานลงไปได้ต่อแต่ผมเชื่อว่าถ้าดูจากภาพของราคาทองคำเนี่ยจะเห็นเลยว่าเขาปรับตัวลงมาจากประเด็นนี้เนี่ยตั้งแต่กุมภาพันธ์ประมาณสัก หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญขึ้นไปเนี่ยก็ปรับฐานลงมารับข่าวไปแล้วสะท้อนมาในระดับราคาพอสมควรแล้วเพราะนั้นถ้าหากว่า มีข่าวออกมาในเชิงนี้อีกเนี่ยแน่นอนว่าระยะสั้นเนี่ยราคาอาจจะยังปรับฐานลงต่อเพียงแต่ว่าก็จะมีแรงซื้อกลับเข้ามาเร็วเพราะนั้นถามว่าจะทำยังไงถ้าหากว่าในช่วงชั่วโมงการซื้อขายในราคาปรับฐานลงไปจากความกังวลจากประเด็นนี้เนี่ยลงไป หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ หรือเต็มที่เนี่ย หนึ่งพันหกร้อยสิบ เหรียญซึ่งก็เป็นแนวรับในทางเทคนิคเนี่ยถ้าลงไปถึงเนี่ยก็ยังสามารถที่จะเข้าไปเก็งกำไรด้านซื้อได้อันนี้ก็ต้องเรียนนะฮะสำหรับท่านที่สามารถรับความเสี่ยงได้นะฮะเพราะว่ามันจะมีเรื่องของ margin อย่างที่เรียนไปแล้วเพราะงั้นการเก็งกำไรในตอนนี้เนี่ย ถ้าหากว่าราคาปรับฐานลงไปในชั่วโมงการซื้อขายเนี่ยก็ยังน่าสนใจในการเข้าไปเก็งกำไรด้านซื้อนะครับแนวรับอย่างที่เรียนไปแล้วก็คือ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ อีกที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบห้า ให้ หนึ่งพันหกร้อยสิบ เหรียญเป็นจุด stop loss แต่จริงๆคิดว่าถ้าหลุด หนึ่งพันหกร้อยสิบ เหรียญเนี่ยเทคนิคมันก็จะดูไม่ค่อยสวยอาจจะลงไปลึกแต่มันก็จะมีการดีดตัวระยะสั้นกลับขึ้นมาเพราะนั้นถึงเรียนว่าถ้าลงไปแรงๆจริงๆเนี่ยก็ยังน่าซื้อกลับนะฮะคิดว่าจะมีแรงซื้อเก็งกำไรกลับเข้ามาส่วนแนวต้านของวันเนี่ย หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบห้า ถ้ายังไม่ประเด็นบวกที่ชัดเจนคิดว่าคงยังไม่ผ่านนะครับเพราะงั้นทองคำวันนี้ถ้าจะเก็งกำไรเนี่ยรอราคาย่อตัวลงไปสักหน่อยแล้วรับความเสี่ยงได้ค่อยเข้าไปเก็งกำไรด้านซื้อนะฮะส่วนโลหะเงินเมื่อวานนี้ขึ้นไปใกล้ๆแนวต้านที่นำเรียนคือประมาณสักสามสิบเอ็ดเหรียญแล้วก็เริ่มปรับฐานกลับลงมานะครับแนวโน้มคล้ายๆทองคำนะครับก็ยังมีโอกาสที่จะปรับฐานลงไปได้อีกแนวรับสำหรับเก็งกำไรด้านซื้อสามสิบเหรียญหกสิบเซนต์ stop loss สามสิบเหรียญสี่สิบจนถึงสามสิบเหรียญห้าสิบเซนต์นะฮะถ้าหลุดลงไปเทคนิคดูไม่ค่อยดีเพียงแต่ว่าประเด็นลบที่มันจะกดดันให้ราคาปรับฐานลงมาเนี่ยมันคือประเด็นเดิมนะฮะเรียนว่าถ้าลงแรงก็จะดีดตัวกลับขึ้นมาได้เร็วระยะสั้นรอราคาปรับฐานลงมาแล้วค่อยเข้าไปเก็งกำไรด้านซื้อนะฮะส่วนท่านที่เทรดตัวทองคำแท่งเนี่ยราคาปรับฐานลงมาแล้วทยอยซื้อได้เมื่อวานเจอหลายท่านทีเดียวก็ยังแนะนำเหมือนเดิมว่า ดีดตัวกลับขึ้นมานะฮะใช้ Futures เป็นตัวป้องกันความเสี่ยงก็ได้ตอนนี้เนี่ยตัว สัญญาเดือนใกล้คือตัวซีรีส์ J เนี่ยใกล้จะหมดอายุแล้วเดี๋ยวซีรีส์ใหม่ซีรีส์ไกลที่สุดก็จะเปิดมาให้ซื้อขายถ้าหากว่าช่วงที่เปิดมาเนี่ยส่วนต่างราคาสูงมากๆท่านก็ไป short ในตัวสัญญาเดือนไกลที่สุดเอาไว้เพื่อล็อกราคาไว้ก็ได้นะครับสำหรับวันนี้มีเท่านี้นะฮะแล้วเดี๋ยวคืนนี้มาลุ้นกันว่าเบอร์นันเก้เขาจะยังไงแล้วพรุ่งนี้เจอกันนะครับวันนี้สวัสดีฮะ